อันนี้คือไข่ลูกเวียดนามนะคะ ที่ตลาดถนนคนเดินเขมราฐอุบลค่ะ
โอ้อันนี้ขายยังไง ถุงละ 100เหรอนี่
ถุงละ 100ดูดยังไงพี่
ดูเหมือนเราเคยดู
หนูไม่ถนัดอายด้วยนี่ไม่เคยดูดไข่พะนะกำลังจะดูดไข่ค่ะทุกคน
นี่ ระวังติดก็
กินยันเปลือก
อ๋อนี่ไง
อุ้ยเงี้ย
ไข่ลูก
ไข่ลูกเวียดนามเฮ้ยมาลองกินค่ะทุกคน
มาลองมาลอง
ป้านี่เต็มเลยนี่เข้ามาที่ไหนนะสวัสดีเวียดนามนี่ฮาว
สินเจ้า แต่ว่าไปจีนเลย สินเจ้านะไป
สินเจ้าอุ้ยหนูขอเบิ่งแน่ลุง นี่
อ๋อนี่
อันนี้คือไข่ลูกเวียดนามนะคะ ที่ตลาดถนนคนเดินเขมราฐอุบลค่ะ
โอ้มันคือไข่ที่มันกำลังจะฟักเหรอครับอ๋อ
หรือว่าไข่ห่างห้างไข่ห่างห้างบ้านเฮามันแมนบ่บ่แมนบ่
บอแมนไข่ บอแมน บอแมนไข่ห่างฮะ
บ่ คนละอย่างบ่
บ่คือบ่คือ
อ่ะมีใส่ค่ะไม่ใช่
อ๋อนี่
ใส่พริกไทย
โอ้ดูดเลย พี่บอกดูดเลย
อ๋อ ดูดเลยดูดไข่นี่เหรอคะอ๋อ
ไอ <laughs> ดูดไข่
ดูดไข่นี่
มี
ดูไข่ตอนเย็น
ต้องตอนเย็นด้วยนะ
ดูไข่ตอนเย็น
ดูดยังไงพี่
ดูเหมือนเราเคยดู
หนูไม่ถนัด
ดูน้ำมันก่อน
อ๋อดูดน้ำมาก่อน
อ๋อดูดน้ำมันก่อนไปถึงดูดไข่
ดูดไข่แอนนี่
อ๋อ คิดดีไม่ได้เลย อันนี้ขายยังไง ถุงละ 100เหรอนี่ผมให้ดูอันนี้คือไข่ลูกเวียดนามนะครับเนี่ยมันทำยากไหมพี่
ถุงละ 100
ทำมาจากเวียดนามนะ
ทำมาจากเวียดนามเลยเหรอ
รับมาจากเวียดนาม
อ๋อนี่คือพี่เขารับมาจากเวียดนาม
โอ้ ส่งตรงจากเวียดนามเลยค่ะ
แล้วอันนี้คือใบอะไรพี่ที่อยู่ในเนี้ย
ไปพักแพ้ว
ผักแพ้วผักแพ้ว
ผักแพ้วผักแพ้วบานเฮ้า
แม่นจ้ะ
ผักแพ้วบานเฮ้าแล้วก็อันนี้เป็นน้ำพริกพริกไทยดำ
พริกไทยดำ เกลือ
อ๋อคือน้ำพริกเขาเนี่ยจะมีพริกไทยดำผงชูรสแล้วก็เกลือ
ซีฟู้ดไม่ได้ทำเพราะหน้ามันร้อนกลัวท้องมันเสีย
อ๋อ
หน้าหนาว
กินแบบนี้แหละสไตล์เวียดนามเลยค่ะใส่แบบนี้กินแบบสไตล์เวียดนามเลยต้อง
นี่ เดี๋ยวมาลองดู
อันดับแรกต้องดูดไข่ค่ะ ดูดน้ำในไข่
ดูดน้ำ
อายด้วยนี่ไม่เคยดูดไข่พะนะ
นี่
กำลังจะดูดไข่ค่ะทุกคน
เขาบอกให้ดูทั้งลูกเลยนะดาวระวังติดก็ พูดเกินวะ ก็คือ
ไม่ต้องกินเด้อน้องดาว
จะกินเปลือกไหมล่ะ
กินยันเปลือก
อ๋อนี่ไง
โอ้ยเงี้ย
เป็นไงแถบวะ
แซ่บมันค่ะทุกคน
มัน
อันนี้แข็งๆมันกินได้ไหมคะ
ได้เนี่ย
ได้เหรอ
อ๋ออันแข็งๆยังอร่อย <laughs> จะกินเปลือกแคลเซียมสูง
อ๋อ จะกินเปลือกมันเหรอ เออ เป็นยังไง
ไข่มันแข็งๆ
เออ
กรึบ
ไข่ มันก็ตอบแข็งกันตัวเนาะ
ถ้ามาไข่เหลืองมากกว่า
อ๋อนี่หลี นี่ใครอยากมากินแบบสดๆนะเนี่ยพี่เขาจะมีแบบอุ่นไว้
ดูค่ะอุ่นในเตาร้อนๆเลย
นี่คือไข่ลูกนะครับมีใครเคยกินบ้างครับคอมเมนต์หน่อยอ๋อนี่เดี๋ยวให้พี่เขาโรยให้
ดูดก้อนได้จ้ะหนูขอดูดก่อนเลยแหละ อย่าเห็นหน้าเฮียได้เสียดาย
เออ นี่อ๋อ นี่เขาจะโรยพริกเกลือ
ดูดก่อนดูดก่อน
เข้าไป
เอาน้องไปเวียดนามน้องไม่ได้กินเหรอ
หอยไปกินอยู่แต่หลวงพระบาง
บ่เห็น
เวียดนามก็เห็น
เขาไปหอดเวียดนามเขาบ่ได้กินเท่าไหร่มากินอยู่อันเขมราฐ <laughs> นี่ค่ะอันนี้คือไข่ลูก
เออ
เวียดนามแต่กินอยู่เขมราฐอันนี้
ไม่ต้องไปไกลถึงเวียดนามเลย
หน่วยที่สองแล้ว อุ้ยบังไปรับ
ร้อนๆเลยนะเนี่ย
นี่
โอ้โห นี่มีใครเคยกินบ้างครับไข่ลูก มันคือไข่ที่กำลังจะใกล้ฟักตัวแล้ว
ดูดน้ำก่อน
ดูน้ำ <laughs> อุ้ย น้ำพงเลย
หุยน้ำมันแสบแห้ง
น้ำมันทอด
น้ำมันนัว
อยู่ล่าเขากินสีเป็นปะอ๋อ
อุ้ย
ลาวเขาจะบางทีเขามีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยเทลงไปมี
<laughs>
อุ้ยน้ำมันมันแห้ง
เออ
แต่งตัวงามมาดูดไข่
นี่
ที่ว่าการตรงนี้บ่น้องดา
มักคือสิมักดูดแล้วดาวเนาะ
มักดูด
นี่มองมันเลยนี่ของแสบมากมากเขากินน้ำ เขากินน้ำเขากินน้ำเบิกปากเละไปแล้ว
ดูดไข่ปากกระงาม
นี่เรียกปากไหนเรียกปากไหน
พอใส่ฟินเวอร์ลิปแม็ก
เธอกับเบิกปากอย่างอน
อยากให้ผัวดูด้วยอันนี้ อุ้ยหอนหอนเลยผัว หอนหอนเลย
แม้เอาทอนนี่ให้เขา
ลวกปากต่อไปนี้ทุกคนจะได้ดูพี่ลุงดูดไข่ค่ะ
แต่ อ๋อเอามันดูดจังสิเลยบ่
แม่ค่ะดูเลย
ดูดก้อนแล้วค่อย
มันฮ้อน
คอยแบบนอด
เจ้าตัวคอยว่าดิ
ไป เอาแบบพ่อในเจ้า
แม่หอดต้อง
อ๋อตะกี้ร้อน มันต้องกินร้อนๆนะครับเนี่ยร้อนไม่จริงดูเหงื่อเลย มันคือบ่ขึ้นล่ะ อ๋อยกอ๋อ ต้องยกสดน้ำมันเนาะ วิธีกินนะพี่เขาบอกว่าต้องยกสด ห่อน
หาดข้อบ่แล้ว
คอยว่าคอยต้องแกะล่ะนะดูดบ่ขึ้น
มึงจะให้เบิ่งแกะเบิ่งนี่
นี่ นี่คือไข่ลูก
ไข่ลูกเวียดนาม
เวียดนามโอ้ห่อน
แต่บ่ได้กินอยู่เวียดนามเด้อค่ะตอนนี้อยู่เขมราฐอุบลจ้ะ
อุบลร้อนๆเลยนะ
นี่
มีใครเคยกินบ้างคอมเมนต์หน่อย โอ้ยดูควันโอ้ย
ฟ้าเหงื่อแตกซาซา
นี่หนามันโดดเมื่อคืน บางล่างมันแข็ง หนาเข้ามากว่ะ
แซ่บบ่
แซ่บ แซ่บอีหลีดาวแซ่บแซ่บอีหลีเลย
แซ่บ
อันนี้เอ้ยเอามาจากเวียดนามเลยบอก
เขาส่งมาจาก
นี่คือมาจากเวียดนามเลยนะครับ
ส่งตรงจากเวียดนาม
ใครมานะมาลองเลยนะใครมาเขมราฐเขาเรียกไข่ลูกอร่อยมาก สุดยอดจริง
ถ้าไปเวียดนามเขาบ่ได้กินไข่ลูกเวียดนามเขามาเขมราฐได้กินไข่ลูกเวียดนาม
ไม่ได้กินอยู่นี่